สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมไตกีฬาแอนิเมชันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับ หลังจากที่หายไปหลายวันนะครับเพราะว่าช่วงนี้การบ้านเยอะมากทำซะผมปวดหัวเลย มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เพื่อนๆเคยเห็นชุดมัสคอตของผมหรือเปล่านะครับ โดยชุดมัสคอตของผมนั้น มันจะมีสัญลักษณ์และความหมายของมันอยู่ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมาบอกความหมายของมันเลยกันนะครับ อย่างที่หนึ่งนั่นคือ แว่น จริงๆนะครับตัวจริงผมเป็นคนที่ใส่แว่น นะครับ ซึ่งแว่นนี้ก็มีความหมายถึงสายตาเฉียบคมนะครับ และอย่างที่สอง นั่นคือ ชุดสีเขียวนะครับ ชุดสีเขียวที่ใสสะอาดนี่แหละ โดยความหมายนั่นก็คือ ความบริสุทธิ์ใสสะอาดซื่อตรง และก็อย่างที่สามนั่นคือผมอันมันวาว นั่นคือหมายถึงความมีระเบียบวินัยรับผิดชอบ นะครับ ซึ่งวันนี้ก็คลิปอาจจะสั้นนะครับแค่นี้แหละ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงแค่นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย